อัปเดตสถานการณ์ Porsche หลายร้อยคัน ดับกลางอากาศโดยไม่ได้นัดหมาย อีกหนึ่งเหตุการณ์ Talk of the Town ของรถยนต์ Porsche นะครับ ซึ่งก็มีรายงานมาว่ามีเหตุการณ์ Porsche หลายร้อยคันในรัสเซียไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากเกิดความขัดข้องของระบบรักษาความปลอดภัยผ่านดาวเทียม เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วรัสเซียและไม่ได้มีผลต่อ Porsche รุ่นใหม่ๆเท่านั้นนะครับ ยังมีผลตั้งแต่ Porsche รุ่นที่ผลิตในปี สองพันสิบสาม ที่ขับเคลื่อนด้วยทุกขุมพลัง และทั้งหมดนี้เจอปัญหาเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเป็นรถที่ติดตั้งระบบ พี วี ที เอส หรือ Porsche Vehicle Tracking System ซึ่งเป็นระบบป้องกันขโมยเชื่อมต่อดาวเทียม ทำให้เกิดสมมติฐานว่านี่อาจจะเป็นต้นตอของปัญหาดังกล่าว สำหรับระบบ Porsche Vehicle Tracking System นะครับ จะมีการเชื่อมต่อกับสัญญาณดาวเทียม และจะตัดระบบไม่ให้เครื่องยนต์ทำงาน หากตรวจพบว่า Porsche คันนั้น อาจจะกำลังถูกโจรกรรม ส่งผลให้เกิดการตัดการจ่ายเชื้อเพลิง และหยุดทำงานของเครื่องยนต์อย่างกระทันหัน เมื่อโมดูล Vehicle Tracking System สูญเสียการเชื่อมต่อ ทำให้รถมีความเสี่ยงที่จะถูกล็อกโดยอัตโนมัติ การแก้ไขเบื้องต้นของ Porsche เหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นการถอดอุปกรณ์ Reset ซึ่งได้เริ่มมีการดำเนินการแล้ว รวมถึงผู้ใช้งานบางส่วนนะครับ แก้ไขปัญหานี้ด้วยการปิดการใช้งานหรือ Reboot ระบบ Vehicle Tracking System หรือทำการถอดขั้วแบตเตอรี่เป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับประเด็นนี้จากทั้ง Porsche สำนักงานใหญ่ในเยอรมัน และศูนย์ Porsche ในรัสเซียที่ยังเปิดทำการอยู่ แม้ทาง Porsche นะครับจะไม่มีการส่งรถไปรัสเซียแล้วหลังจากการรุกรานยูเครน และยังมีรายงานอีกว่าพนักงานคนหนึ่งของศูนย์ Porsche ให้สัมภาษณ์พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของระบบรถยนต์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตหรือดาวเทียม ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นของผู้ใช้ในวงกว้าง แม้กรณีนี้นะครับอาจจะไม่ใช่การโจมตีทางไซเบอร์ แต่ก็อาจจะเป็นระบบควบคุมระยะไกลที่สามารถทำให้รถหยุดทำงานได้ และอาจจะมาจากผู้ที่ไม่หวังดี ซึ่งถ้าเจาะระบบได้อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยสาธารณะ และหากยังไม่สามารถหาทางแก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็อาจจะส่งผลกระทบเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ควรออกแบบระบบที่มีความปลอดภัย พร้อมกำหนดแนวทางการตอบสนองกับเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่ชัดเจน เพื่อรักษาความเชื่อมั่นของผู้ใช้เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลยจากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change, change the world. เพราะว่าเรากำลังแค่ Up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH Thailand.